สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Trixie Oracle Podcast นะคะ วันนี้เราก็จะมาดูดวงกันนะคะ โดยที่จะแบ่งออกเป็นสี่กองนะ คำถามวันนี้ก็คือ รักของเรามีโอกาสไหมนะคะ ก็นะคะก่อนอื่นนะสำหรับใครที่อยาก นะคะมีเสริมเครื่องรางเสริมเสน่ห์ติวจะบอกว่าอันนี้ติวมีแหวนนะคะ เป็นแหวนคริสตัลผึ้งสีทองนะคะ ก็ใส่ให้ดูเลยนะคะ เป็นลักษณะนี้นะคะ ก็ถ้าใครสนใจเอาไว้เสริมเสน่ห์นะคะ สามารถออเดอร์ได้ที่ไลน์มุมบนด้านซ้ายนะจ๊ะ แล้วก็วันนี้นะ ในคำถามที่เราจะมาดูนะคะ ความรักของเรามีโอกาสไหมนะคะ แบ่งออกเป็นกองผีเสื้อสีฟ้า ผีเสื้อสีแดงเหลือง ผีเสื้อสีชมพู แล้วก็ผีเสื้อสีส้มดำนะคะ ถ้าใครชอบกองไหนก็ลองเลือกเลยนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะสำหรับใครที่นะคะ ใครที่พอมีเวลารบกวนช่วยทำ time stamp ให้ติวหน่อยนะคะ แล้วก็สำหรับเพื่อนเพื่อนเพื่อนที่ไปใช้ time stamp นะคะ ที่มีเพื่อนที่มีน้ำใจของเราทำไว้ให้อย่าลืมขอบคุณแล้วก็กดไลค์ให้เขาด้วยนะคะ โอเคมาไม่รอช้ากันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูผลการทำนายกันดีกว่าค่ะ โอเคมาถึงกองที่หนึ่งนะคะ หรือว่าใครที่เลือกกองผีเสื้อสีฟ้านะคะ ใครที่เลือกกองผีเสื้อสีฟ้าตัวขออนุญาตวางผีเสื้อไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็มาดูกันเลยนะคะ มาดูกันเลยว่ารักของเรามีโอกาสไหมนะคะ มาดูกัน ความรักของเรามีโอกาสไหม อีวา The Journey Moon Dance Lullaby แล้วก็ The Observer เดี๋ยวขยับขึ้นนิดนึงนะคะ ถ้าถามว่าความรักของเรามีโอกาสไหมเนี่ย คือจริงๆแล้วนะคะ ความรักของเราอ่ะ ก็มีโอกาสอยู่ แต่ว่าช่วงนี้มันยังเป็นช่วงที่มันเป็นลักษณะของการที่ดูดูกันอยู่นะคะ มันเป็นลักษณะของการที่ยังดูดูกันอยู่นั่นเองนะคะ ถ้าอยากให้ความสัมพันธ์มันเป็นไปได้มากกว่านี้ อาจจะต้องมีลักษณะของการที่ใครคนใดคนหนึ่งมีการรุกจีบมากกว่านี้ หรืออาจจะต้องมีลักษณะของการเดินทางมาหากัน เป็นไปได้ว่าคนที่เลือกกองนี้อาจจะเป็นคนไกลกันได้เหมือนกันนะคะ ถ้าไม่เชิงจีบเข้าหาบ่อยๆนะ ก็จะเป็นลักษณะของการที่เราอาจจะต้องมีการเดินทางมาหากันนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันยังมีเรื่องของอุปสรรคเกิดขึ้นอยู่เลยนะคะ มันยังมีเรื่องของอุปสรรคเรื่องของเอ่อ ความที่มันยังทำให้ความรักไม่ยังยังไม่สมบูรณ์นะคะ ก็ยังมีเรื่องของอุปสรรคอยู่บ้างนะคะ แล้วก็มันเป็นลักษณะของการที่กำลังดูดูอยู่ว่าระหว่างกันเนี่ยจะเข้ากันได้มากน้อยแค่ไหน แล้วคนในสังคมยอมรับมากน้อยแค่ไหนนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ก็ถ้าถามว่าเรามีโอกาสไหม มันก็มีโอกาสอยู่นะ แต่ว่าอาจจะต้องแบบ take action นะคะ อาจจะต้องมีการ take action ขึ้นมามากกว่านี้นิดนึง ไพ่บอกว่ามันยังอยู่ในลักษณะของการที่ดูดูกันมากกว่าณเวลานี้ ถ้าถามว่าณเวลานี้แบบไม่ทำอะไรเลย มีโอกาสเท่าไหร่ ถ้าไม่ทำอะไรเลย มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าทำอะไรเลย แต่ว่าถ้าทำอะไรมีการรุก มีการเข้าหา อาจจะมีโอกาสมากขึ้นนั่นเองนะคะ ก็เป็นลักษณะนี้นะคะ โอเค ทีนี้เรามาดูกันบ้างว่าเขารู้สึกยังไงในตอนนี้นะคะ เขารู้สึกยังไงในตอนนี้ Flower Spirit The Perfect Key Stranded Treasure Memories Moon Dance โอเค ถ้าถามว่าเขารู้สึกยังไงกับเราในตอนนี้ เขารู้สึกสบายใจที่มีเราอยู่นะคะ เขารู้สึกค่อนข้างโอเคที่มีเราอยู่ แต่ว่ามันมีเรื่องของการลังเลนะคะ มันมีเรื่องของการลังเล เขารู้สึกว่าจริงๆแล้วอะเราเป็นคนที่แบบว่าดูเหมือนทุกอย่างจะแบบดี เหมือนทุกอย่างจะแบบคล้ายๆว่าทุกอย่างมันจะดูนิสัยเข้ากันได้นะคะ ดูมีความเป็น เอ่อ เขาเรียกว่ายังไงอะ ดูนิสัยเหมือนแบบจะคุยรู้เรื่องนะคะ เข้ากันได้ แต่ว่ามันมีอุปสรรคอะไรบางอย่าง อาจจะมีเรื่องของระยะทางเป็นปัญหาอุปสรรคนะคะ อาจจะมีเรื่องของ เอ่อ ปัญหาบางอย่างอะ เขายังคิดถึงเรื่องของปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นอยู่นะคะ เขายังคิดว่าระหว่างเรายังมีปัญหาอยู่อะ ถ้าถามว่าเขาชอบไหม เขาชอบ เขารู้สึกว่าเราน่าจะเป็นคนที่ใช่ได้ด้วย แต่ว่ามันต้องจัดการกับอุปสรรคก่อนน่ะ มันยังมีลักษณะของการที่อยากให้การยอมรับในสังคมเป็นไปได้ด้วย อาจจะมีการรอดูอยู่ว่าระหว่างเรากับเขาอ่ะจะเข้ากันในหมู่เพื่อนได้ไหม เข้ากันในครอบครัวได้ไหม เช่น ระหว่าง เขากับครอบครัวเรา เขากับเพื่อนเรานะคะ แล้วก็เรากับเพื่อนเขา เรากับครอบครัวเขา เป็นลักษณะอย่างนี้เหมือนกัน เขาก็เลยเป็นลักษณะของการที่ดูดูกันอยู่นั่นเองนะคะ แต่ถามว่าชอบไหม ชอบ ชอบแน่นอนเลยนะคะ มีลักษณะของการที่ชอบมากกว่าแบบ ติวทายว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอะนะคะ เพราะว่าไพ่มันขึ้น perfect key อะและที่สำคัญมันขึ้น treasure memory ด้วย treasure memories เกิดขึ้นคือเขาชอบอะ อืม เขารู้สึกว่าเท่าที่เจอมาเขารู้สึกว่าเราอะเป็นคนที่ perfect อะเหมือนแบบที่เหมือนแบบ มันเป็นลักษณะเหมือนเขาแบบเคยเจออะไรมาแต่เขารู้สึกว่า อาจจะเจอคนอื่นมาแต่เขารู้สึกว่าเราอะดีที่สุดเราเข้ากันได้ที่สุดนะคะณเวลานี้นะคะถ้าถามว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะเป็นยังไงนะคะมันจะเป็นยังไงติวคิดว่าอาจจะต้องใช้เวลาเหมือนเหมือนอย่างที่เปิดเมื่อกี้แหละนะตอนนี้เขาก็ชอบเรานะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะติวทายว่าอย่างนี้นะคะโอเคต่อไปมาดูกันว่าเขาคิดจะทำอะไรต่อนะคะ เขาคิดจะทำอะไรต่อ แป๊บนึงนะคะ เขาคิดจะทำอะไรต่อ ลัลบาย น่าจะดูดูไปเรื่อยๆนะคะไพ่ลัลบายมันเป็นไพ่เหมือนการพูดคุยนะคะเป็นไพ่ของการพูดคุยนะคะแล้วก็เป็นไพ่ของการที่ เอ่อค่อยๆดูกันไปมันไม่เชิงค่อยๆดูกันไปแต่ว่าเขาเรียกว่าศึกษากันไปเรื่อยๆมากกว่าเนี่ยมันยังเป็นลักษณะของการที่เขารู้สึกว่าอยู่เคียงข้างกันอย่างนี้มันรู้สึกอบอุ่นนะคะอยู่เคียงข้างกันอย่างนี้มันรู้สึกดีนะคะมันรู้สึกแบบแต่เขาก็มีลักษณะระวังระวังว่าเขาอาจจะมีลักษณะของการชั่งใจโดยที่คิดว่ามันอาจจะมีเหตุปัจจัยอื่นที่ทำให้เขามองหาคนอื่นอยู่ด้วยเหมือนกันนะคะอันนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะพยายามรักษาความสัมพันธ์ครั้งนี้ไว้ให้ดีนะคะเขารู้สึกว่าเรา เป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วอาจจะมีคนเข้าหาเยอะเขาอาจจะระวังเรื่องของตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะคะอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขายังไม่มั่นใจในตัวเรามากนะคะเขารู้สึกว่าจริงๆแล้วอ่ะ เขากลัวเราจะหันหลังให้นะคะเขากลัวว่าเราจะไปมีคนอื่นหรือเปล่าเราจะมีตัวเลือกเยอะกว่านี้ไหมกลัวว่าแบบเราจะไม่จริงใจกับเขาหรือเปล่าถ้าถามว่าเขาจะทำอะไรต่อมีลักษณะของการที่ลังเลค่อนข้างเยอะนะคะมีลักษณะของการกลัวการลังเลค่อนข้างเยอะแล้วเขาก็ถ้าถามว่าจะทำอะไรนะเขาอยากคุยอยากดูไปเรื่อยๆเขายังไม่ไม่คิดจะทำอะไรอะค่ะคือเป็นลักษณะของการที่ดูไปเรื่อยๆมากกว่าไพ่มันค่อนข้างย้ำแล้วก็ชัดว่าเขายังอยากดูดูไปเรื่อยๆมากกว่านะคะทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าเราควรทำยังไงต่อนะคะ เราควรทำยังไงต่อนะมาดูกัน เราควรทำยังไงต่อนะคะ The Art of Seduction เราอาจจะมีลักษณะของการที่ต้อง take action อะไรบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกมั่นใจว่าเรามีเขาจริงๆนะคะ มีลักษณะของการที่เราอะสามารถชนะใจเขาได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้เขาก็แบบชอบเราอยู่แล้วนะคะ เราอาจจะต้อง take action แล้วก็มีเรื่องของความสม่ำเสมอ มีเรื่องของการแบบ เขาเรียกว่าดูกันไประยะยาวอ่ะ ไม่ใช่คิดว่าแบบเออจะดูดูเล่นๆขำๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราเราควรที่จะถ้าเราจริงจังกับเขานะ ควรที่จะแบบคิดว่าจะทำยังไงให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันยืนยาวในระยะยาวแล้วเราสามารถเป็นคนกำหนดทิศทางความสัมพันธ์ครั้งนี้ได้ด้วยนะคะ คิดว่าเราน่าจะมีอิทธิพลกับเขาหรือว่าเรามีความเป็นผู้นำกับเขานั่นเองนะคะ ถ้าเป็นไปได้หรือมีโอกาสนะคะ ลองพยายามสานสัมพันธ์กับ ที่บ้านเขา คนรอบตัวเขา หรือว่าคนที่เขาแบบ คนที่เขาแคร์นะคะ เช่นแบบญาติพี่น้องอะไรเงี้ย ลองดูนะคะ เข้าทางนั้นก็ได้เหมือนกันนะคะ จะทำให้เราสามารถทำคะแนนได้มากขึ้น แต่ว่าไพ่บอกชัดว่าเราค่อนข้างมีอิทธิพลที่จะทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ดีขึ้นได้และ นะคะ มีลักษณะของการที่ เราอาจจะต้อง take action เยอะนิดนึงนะคะ เป็นลักษณะนี้นะคะ โอเค ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปดวงต่อไป คุณสามารถกดกระดิ่งและกด subscribe ได้นะคะ เพราะมันจะแจ้งเตือนไปที่คุณเวลามีการอัปโหลดคลิปดวงใหม่ๆ แล้วก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ติวกับ Trixie Oracle ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ โอเคค่ะ มาถึงกองที่สองกันแล้วนะคะ สำหรับใครที่เลือกผีเสื้อสี ส้มแดงนะคะ สีแดงเหลืองพูดผิดนะจ๊ะ ขออนุญาตวางผีเสื้อไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะคะว่ารักของเรามีโอกาสไหมนะคะ รักของเราเนี่ยมีโอกาสหรือเปล่า มา มาดูกัน Elixir of Life Flower Spirit Home in the Sky The Art of Seduction House of Flowers นะคะ มีโอกาสที่ความรักของคุณจะสมหวังนะคะ แต่ว่าให้คุณค่อนข้าง take action เพราะว่ามีความเป็นไปได้ว่าคุณจะเป็นนะคะ เอ่อ คุณจะเป็นลักษณะของการที่อาจจะต้องเป็นคุณที่ต้อง take action นะคะ ไม่จำเป็นว่าคุณต้องเป็นผู้หญิงนะ แต่ไพ่อันนี้มันเป็นลักษณะของการที่อิทธิพลของผู้หญิงอะ อิทธิพลของคือเนี่ยมันเป็นลักษณะของตัวคุณนะคะ เข้าหาอีกฝ่ายหนึ่ง อันนี้อาจจะอันนี้เป็นลักษณะของการที่เป็นตัวแทนของคนที่คุณชอบนะคะ คุณอาจจะต้องเป็นลักษณะของฝ่ายที่เข้าหาฝ่ายที่ต้องเดินเดินเข้าหาเยอะหน่อยนะคะ อาจจะต้องเป็นคนที่แสดง action เยอะหน่อย แต่ถามว่ามีโอกาสไหมมีนะคะ มีหลายๆคนชอบความสัมพันธ์ของคุณ นะคะ อืม นะคะ มีหลายๆคนชอบความสัมพันธ์ของคุณ แล้วก็มีความเป็นไปได้ว่า ในอนาคตที่บ้านของเขาอาจจะชอบชอบคุณด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็มีลักษณะของการที่แนวโน้มในอนาคต ความรักค่อนข้างที่จะสมหวังนะคะ มีลักษณะของการที่ แบบเป็นลักษณะของการที่เหมือนแบบเจริญเติบโตนะคะ มีความรักที่แบบว่าสามารถพัฒนาต่อได้สร้างบ้านอะไรกันอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีลักษณะของสร้างบ้านในที่นี้หมายถึงคิดถึงขั้นคอมมิตเมนต์ได้ไหมได้นะ หรือว่าอาจจะเป็นการที่มองการไกลอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เขามีความรู้สึกสบายอกสบายใจเวลาที่มีคุณอยู่ด้วย นะคะ มีความรู้สึกสบายอกสบายใจเวลาที่มีคุณอยู่ด้วยนะคะ ค่อนข้างรู้สึกดีนะคะ ถ้าถามว่ามีโอกาสไหม มีโอกาสเลย ถ้าถามว่ามีโอกาสเยอะไหม ติวทายว่าประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ค่อนข้างดีนะ โอเค ทีนี้เรามาดูกันนะคะ เขารู้สึกยังไงในตอนนี้นะคะ เขารู้สึกยังไงในตอนนี้มาดูหน่อยสิ The Gardener นะคะ ตอนนี้เขารู้สึกกับคุณในระดับกลางๆนะคะ เป็นลักษณะของการที่ยังอยากแบบดูๆกันมากกว่านะคะ เป็นลักษณะของการที่ดูๆกันมากกว่า คุณอาจจะต้องเป็นลักษณะของการที่ต้อง take action เยอะหน่อยนะคะ ไพ่เป็นลักษณะนี้อีกแล้วนะคะ เป็นลักษณะของการที่คุณมีอิทธิพลในความสัมพันธ์ ถ้าคุณอยากให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ดี คุณอาจจะต้อง take action เยอะนะคะ หรือแสดงออกเยอะ หรืออาจจะหยอดเยอะหน่อยนะคะ เขารู้สึกยังไงในตอนนี้ เขารู้สึกดีกับคุณนะคะ แต่ว่ามากไหมอยู่ในระดับกลางๆนะคะ อยู่ในระดับกลางๆ แล้วก็กำลังแบบดูๆกันอยู่มากกว่านะคะ สำหรับเขาคือเขาก็กำลังดูๆกันอยู่ แต่ถามว่าเขาชอบคุณไหม มีลักษณะของการชอบแหละ ถ้าถามว่าชอบเยอะไหมก็ชอบนะ รู้สึกว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์ รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ดึงดูดนะคะ แล้วก็มีลักษณะของการที่อยากแบบพัฒนาความสัมพันธ์มากกว่านี้ด้วยนะคะ ถามว่าชอบไหม แต่ว่าชอบค่ะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าเขาคิดจะทำอะไรต่อ เขาคิดจะทำอะไรต่อ Pure Nature เขาคิดว่าจะปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาตินะคะ แต่ถามว่า อืม มันมีไพ่ของการเป็นคู่อยู่นะคะ มีการคาดหวังไหมสำหรับเขา เขาอยากให้เป็นคู่ของเขาเหมือนกันนะคะ เขาอยากให้เป็นคู่กับเขาเหมือนกัน แต่เขายังอยากที่แบบว่า ให้อะไรมันดูเข้าที่เข้าทางกว่านี้ก่อน อยากให้คุณรู้จักเพื่อนเขามากกว่านี้ก่อน อยากให้คุณรู้จักที่บ้านเขามากกว่านี้ก่อน อยากให้เรารู้จักกันมากกว่านี้ก่อนนะคะ ถามว่าเขามีการคาดหวังอะไรไหมนะคะ มีการคาดหวังในความสัมพันธ์ครั้งนี้เหมือนกันนะคะ ว่าถ้าได้เป็นคนรักกันก็คงดีนะคะ มีลักษณะนี้เกิดขึ้นเหมือนกันว่าถ้าได้เป็นคนรักกันก็คงดี แต่ถามว่าทำอะไรไหม เป็นลักษณะของการนิ่งๆดูกันอยู่มากกว่านะคะ อยากให้ คือแนวโน้มความสัมพันธ์ในคนกองนี้เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการที่ถ้าคุณสามารถเข้ากับเพื่อนเขาได้สามารถเข้ากับที่บ้านเขาได้มีแนวโน้มว่าคุณจะสามารถทำคะแนนได้เยอะตอนนี้เขาอยากที่จะดูดูอะไรพวกนี้อยู่นะคะก็ลองดูนะคะก็ตือบอกคีย์ให้แล้วนะว่าเขาอยากให้คนคนนี้นะคะหรือว่าอยากให้คุณเนี่ยสามารถเข้ากับเพื่อนเขาได้สามารถเข้ากับที่บ้านเขาได้นะคะตอนนี้เขาก็กำลังดูดูอยู่นั่นเองนะคะทีนี้เรามาดูกันต่อว่าเราควรทำยังไงต่อ เราควรทำยังไงต่อ New Direction Day and Night Rose Garden The Observer Weaving Flowers จริงๆเราค่อนข้างมีเสน่ห์ในสายตาเขานะคะถ้าถามว่าเราควรทำยังไงต่อเราก็ควรดูๆไปเหมือนกันนะคะแล้วก็พยายามพยายามทำยังไงก็ได้ให้เขาสบายใจนะคะแล้วก็พยายามรักษาความสัมพันธ์ที่มีอยู่ให้ดีนะคะเพราะว่าตอนนี้คุณกับเขาอยู่ในระดับที่ดีความสัมพันธ์ มันมันอาจจะดูไม่ไม่พัฒนามากนะคะมันอาจจะดูแบบไม่ได้แบบก้าวกระโดดนะคะแต่ว่าอิทธิพลของคุณกับความรู้สึกเขาอะคือเขาแบบค่อนข้างเห็นคุณสำคัญนะคะก็พยายามดูให้ดีนะคะพยายามรักษาความสัมพันธ์ตรงนี้ไว้ให้ดีแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคนคนนี้อาจจะยังไม่ใช่ให้คุณลองเปิดใจให้คนใหม่ก็ได้นะคะมีลักษณะนี้เกิดมาได้เหมือนกันนะคะเป็นลักษณะนี้นะคะลองเปิดใจให้คนอื่นได้เหมือนกันถ้าคุณรู้สึกว่าอาจจะยังไม่คลิกขนาดนั้นนะคะก็ลองดูลองตัดสินใจดูว่าคุณจะทำยังไงเพราะว่าคุณมีเสน่ห์มีโอกาสที่จะเลือกได้มีโอกาสที่จะทำอะไรก็ได้นะคะลองดูนะคะโอเคนะคะถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปดวงต่อๆไปมันจะแจ้งเตือนไปที่คุณนะคะเพียงแค่คุณกดกระดิ่งแล้วก็กด subscribe นะคะแล้วก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ติวกับ Trixie Oracle ด้วยค่ะวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ มาถึงกองที่สามกันแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูว่ารักของเรามีโอกาสไหมนะคะเดี๋ยวติวขออนุญาตวางผีเสื้อไว้ตรงนี้นะคะรักของเรามีโอกาสไหมไหนขอดูหน่อยสิ โอเคกล้องมันขยับเนาะติวขอขยับนิดนึงนะคะ ประมาณนี้เดี๋ยวนะ โอเค รักของเรามีโอกาสไหม Morning Dew Girl Like a Bird The Art of Seduction ไพ่อันนี้ออกเกือบทุกอันเลยอะนะคะ Flower Spirit Butterfly Garden มีโอกาสค่ะนะคะสำหรับคุณมีโอกาสแต่ว่าอาจจะเป็นลักษณะของการที่คุณอาจจะต้องเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในที่ที่มีส่วนร่วมกับเขาบ่อยๆนะคะมีลักษณะอย่างเช่นอาจจะต้องเอาตัวเองเข้าไปร่วมกิจกรรมกับเขาบ่อยๆหรือว่าอาจจะแบบว่ามีการชวนเขาก่อนนะคะมีลักษณะของการที่เรา take action นะคะหรือว่าอาจจะเป็นลักษณะของการทำงานร่วมกันหรือว่าชวนไปทำกิจกรรมร่วมกันอย่างนี้ก่อนนะคะก็จะทำให้ความสัมพันธ์สามารถพัฒนาได้ถ้าถามว่ามีโอกาสพัฒนาไหมแนวโน้มค่อนข้างดีแต่ว่าช่วงแรกๆระวังเรื่องของการติดขัดนิดนึงแต่ว่าสักพักหนึ่งมันจะดีขึ้นนะคะถ้าถามว่ามีโอกาสไหมมีนะคะมีค่อนข้างค่อนข้างชัดไพ่คู่ออกนะคะไพ่คู่ออกแต่ตอนแรกระวังเรื่องของอุปสรรคนิดนึงนะคะโอเคต่อไปนะคะมาดูกันว่าเขารู้สึกยังไงในตอนนี้นะคะเขารู้สึกยังไงในตอนนี้ My dear friend ณ เวลานี้เขารู้สึกว่าคุณเป็นเพื่อนที่รู้ใจหรือคนที่เขารู้สึกว่าเออดีจังเลยที่มีกันอยู่ตรงนี้อ่ะเนี่ยเป็นลักษณะของการที่อยู่ด้วยแล้วรู้สึกมีความสุขอยู่ด้วยแล้วรู้สึกดีนะคะมีรู้สึกมีความรู้สึกว่าเขาเป็นตัวของตัวเองนะเวลาที่แบบว่าเจอกันนะคะแต่เขารู้สึกว่าคุณยังมีพื้นที่ส่วนตัวนะคะคุณยังมีพื้นที่ส่วนตัวไม่คุณก็เขานะคะมีใครคนใดคนหนึ่งยังมีพื้นที่ส่วนตัวอยู่ค่อนข้างชัดว่ามีพื้นที่ส่วนตัวเพราะว่ายังมีการพรางตาอยู่นะคะทั้งๆที่ดูเหมือนจะเปิดใจแต่ว่ายังมีการเข้าไม่ถึงกันอยู่นิดนึงนะคะถ้าถามว่าเขารู้สึกยังไงในตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาสบายใจที่มีคุณนะคะถ้าถามว่าเชิงชู้สาวหรือยังอาจจะยังไม่มากขนาดนั้นเป็นลักษณะ based on เพื่อนหรือว่าคนรู้จักอยู่มากกว่านะคะโอเคต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาคิดจะทำอะไรต่อนะคะเขาคิดจะทำอะไรต่อ Mermaid's Love Rose Garden No Rain Today แต่ว่าเขาก็แอบสนแบบแอบสังเกตคุณอยู่เหมือนกันนะอาจจะแบบสังเกตว่ามีท่าทีหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าไพ่มันเป็นลักษณะของการที่คิดว่าสามารถพัฒนาได้ไหมอ่ะนะคะ เนี่ยเขากำลังคิดว่ามันจะสามารถที่เปิดใจหากันได้ไหมนะคะ มีลักษณะของการที่คิดว่าจะเปิดใจหากันได้ไหม กับเราสามารถพัฒนามากกว่านี้ได้ไหม เขามีลักษณะของการคิดเชิงพัฒนานะคะ คิดว่าเราจะสามารถแบบคบกันได้หรือเปล่า มีความคิดนี้เกิดขึ้นจริงๆนะคะ ก็ถ้าถามว่าเขาจะทำยังไง เป็นความคิดอย่างเดียวหรือว่า take action นะคะ ตอนนี้เขาน่าจะเป็นความคิดอย่างเดียว เพราะว่าไพ่ No Rain Today มันเป็นลักษณะของการที่ มันหยุดนิ่งแล้วก็มันดูหยุดนิ่งอะ แต่มันมีไพ่ transformation เกิดขึ้น นั่นหมายความว่า อืม เดี๋ยวขอดูหน่อย ขอ make sure หน่อยว่าเขาอยาก action จริงๆไหมนะคะ เขาอยาก action จริงๆไหม ขอ make sure หน่อย Touch the sky เนี่ยเขาคิดจริงๆนะว่าแบบว่ามันจะสามารถพัฒนากว่านี้ได้ไหม ละระบาย ในเรื่องของคำพูดนะคะ pure nature อาจจะเป็นในเรื่องของความเรื่องของคำพูดนะคะ เช่นมีการพูดดีกับเรา มีการหยอด ถ้าจะหยอดก็จะเป็นลักษณะคำพูดมากกว่า action อะมีการบอกความรู้สึกดีๆ เช่น กินข้าวยัง วันนี้ฝนตกเป็นห่วงนะ อะไรเงี้ย ออกมาทางคำพูดมากกว่าลักษณะของการกระทำนะคะ ถ้าเขาจะ อยากพัฒนาเขาจะพูดออกมาเป็นคำพูดดีๆ ให้เรารู้สึกดี รู้สึกพิเศษมากกว่านะคะ คือสิ่งที่เขาอยากทำตอนนี้ แต่ถามว่าเขาคิดที่อยากพัฒนาไหม คิดนะคะ โอเค ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูว่าเราควรทำยังไงต่อ นะคะ เราควรทำยังไงต่อ Butterfly Garden ถ้าเราชอบเขาก็ ถ้าเขามีอาการดีๆมาหาเรา เราก็สามารถมีอาการดีๆตอบเขาได้นะคะ ระวังเรื่องของกำแพงเนี่ย ให้ระวังเรื่องของกำแพงลองเปิดใจดูนะนะคะ ไพ่กำแพงเกิดขึ้นอีกแล้วนะคะ ระวังเรื่องของการลังเลใจหรือการเจ้าชู้นะคะ มีความเป็นไปได้ว่าเราอาจจะแบบ มีลักษณะของการที่มีตัวเลือกหรือเปล่า อันนี้ระวังนะคะ ถ้ายังไม่มีให้ระวังมีคนเข้ามานะคะ แล้วก็สุดท้ายก็มันจะแบบมีมีทางให้เราเลือกอะนะคะ ก็ตอนนี้เราก็พยายามพูดคุยกันดีๆนะคะ รักษาความสัมพันธ์ไว้ลักษณะตรงกลางนั่นแหละ อาจจะต้องทำงานหนักในความสัมพันธ์นิดนึง หรืออาจจะต้องรอคอยนานนิดนึงนะกับคนคนนี้นะคะ เราก็ทำตัวปกตินั่นแหละนะคะ ใช้เวลาเขาพูดดีๆมากับเรา หรือว่าเขาทำอะไรดีๆให้เรา เราก็ทำดีๆตอบนั่นแหละนะคะ ก็พยายามรักษาความสัมพันธ์ไว้นะคะ แล้วก็ ระวังเรื่องของการมีคนเข้ามาจะทำให้ความสัมพันธ์แกว่งนะคะ ก็ รักษาความสัมพันธ์ไว้ให้ดีนะคะ โอเคนะคะ ถ้าใครชอบอะไรแบบนี้นะคะ มันจะแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปดวงใหม่ๆ ไปที่คุณเพียงแค่คุณกดกระดิ่งแล้วก็กด subscribe นะคะ แล้วก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ติวกับ Trixie Oracle ด้วยค่ะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ โอเคค่ะ มาถึงกองสุดท้ายกันแล้วนะคะ หรือว่าใครที่เลือกผีเสื้อสีส้มดำนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่านะคะ รักของเรามีโอกาสไหมนะคะ มาดูกัน รักของเราเนี่ยมีโอกาสหรือเปล่านะ Listen The Gardener Stranded All is connected New Direction โอเค ติวบอกก่อนนะคะว่าการดูดวงครั้งนี้นะคะ การดูดวงในคลิปต่างๆเนี่ย มันเป็นการดูดวงแบบ general ไม่ใช่การดูดวงแบบส่วนตัวนะคะ ถ้าใครอยากดูดวงส่วนตัว แอดมาดูนะคะ แต่อันนี้มันเป็นการดูดวงแบบ general ถ้ามันไม่ดีหรือมันไม่ตรงปล่อยไว้ตรงนี้เลยนะคะ กองนี้นะ อย่าเศร้านะ ติวจะบอกว่า รักของเราอาจจะดูแล้วค่อนข้างเป็นไปได้ยากนิดนึงนะคะ มันดูเป็นไปได้ยากนิดนึง เพราะว่ามันดูเหมือนแบบมีอุปสรรคหลายๆอย่างนะคะ แล้วก็มีลักษณะของการที่หลายๆปัญหามันมักจะเกิดขึ้นนะคะ ต่อให้คบกันแล้วมันก็น่าจะแบบมันดูไม่ราบรื่นอะนะคะ มันจะมีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมาให้เรารู้สึกแบบมันเป็นปัญหาเป็นอุปสรรคจังเลย หรือว่าอาจจะมีลักษณะของการจูนกันได้ไม่ดีเท่าไหร่นะคะ ถ้าถามว่าอืม เตียวคิดว่ามันค่อนข้างเหนื่อยอะในความสัมพันธ์ครั้งนี้อะอาจจะดูแบบ ดูเป็นไปได้ยากนิดนึงนะคะ ก็อย่าเพิ่งจอยนะ เป็นการดูดวงแบบ general นะคะ ดูเพื่อความบันเทิงนะ โอเค ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนนี้เขารู้สึกยังไงนะคะ เขารู้สึกยังไงนะ My home is my castle เขามีความรู้สึกมากมายที่เขาเก็บไว้แต่เขาไม่ค่อยแสดงออก เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ในสายตาเขามาก เขาอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ครั้งนี้ แต่เขายังไม่แสดงอาการอะไร เพราะว่าเขายังอยากที่จะนิ่งๆ อาจจะเป็นไปได้ว่าเขานะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่าเขามีคนเข้ามาเหมือนกันนะคะ มีคนเข้ามาให้เขาเลือกนะคะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เขาอยู่ด้วยแล้วก็สบายใจนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่เขารู้สึกตอนนี้ โอเค ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูว่าเขาคิดจะทำอะไรต่อนะคะ เขาคิดจะทำอะไรต่อ ขอดูซิ The Observer สังเกตไปก่อนค่ะ เขายังอยากที่จะสังเกตไปก่อน เขารู้ เขาไม่แน่ใจว่ากับคนคนนี้จะสามารถจูนกันได้มากน้อยขนาดไหน แต่ในสายตาเขาอ่ะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ แล้วเขาก็ค่อนข้างที่จะแบบอยากที่จะแบบโฟกัสในความสัมพันธ์ อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ อืม ถ้าถามว่าคิดจะทำอะไรต่อ สังเกตนะคะ แต่แนวโน้มในความคิดอยากพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ สรุปคือสังเกตไว้ก่อนนั่นแหละนะคะ รอดูท่าทีดีก็จะ action มากกว่านี้ แต่ว่าท่าทีไม่ดีก็จะอยู่นิ่งๆนะคะ เป็นลักษณะนี้นะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราควรทำยังไงต่อ ถ้าเป็นอย่างนี้เราควรทำยังไงต่อนะคะ No rain today ปล่อยให้เป็นปกติค่ะ ปล่อยให้เป็นลักษณะของการที่ดูไปเรื่อยๆเลยนะคะ เพราะว่าถ้าสมมติว่ามันจะดี มันเขาจะมาคุยดีกับเราเองนะคะ เพราะว่าในสายตาเขาเรามีเสน่ห์มากนะคะ แล้วก็เราก็มีโอกาสที่จะ คือจริงๆไม่ใช่แค่ในสายตาเขาอะเราดูเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ ไม่ว่าเราจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม เราเป็นคนที่มีเสน่ห์ในสายตาคนอื่นให้ออกมาตลอดเลยนะคะ แล้วก็มีลักษณะของการที่ ถ้าเราชอบเขาวางตัวดีๆ อย่าแสดงอาการมากนะคะ ก็พยายามวางตัวดีๆ ไม่ใช่แบบรุกจีบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เก็บอาการนิดนึง ค่อยๆเป็นค่อยๆไปน่าจะดีกว่านะคะ มันเป็นชอบได้อะ เออ อะ สมมุติว่าเราชอบเขาจริงๆ ถามว่าเราควรทำยังไง ไพ่อันนี้บอกว่าไม่ต้องทำอะไรมากค่ะ พยายามคุยกับเขาดีๆนะคะ พยายามคุยกับเขาดีๆ แล้วก็ วางตัวให้ดีนะคะ วางตัวให้ดีก็ลองดูว่าเราจะสามารถทำยังไงให้ระหว่างกันมีความรู้สึกดีๆได้บ้างนะคะ มีการดูแลยังไงได้บ้าง แต่ว่าเน้นเป็นเรื่องของคำพูดนะคะ เน้นเป็นเรื่องของคำพูดและเสียงเพลงนะคะ เสียงเพลงได้เหมือนกัน เพราะว่าละลายมีเครื่องดนตรีนะคะ มันเป็นลักษณะของการบอกกล่าวทางคำพูดทางเสียงเพลงนะคะ หรือว่าทาง action ก็ได้ แต่ว่าอาจจะเป็นลักษณะของการที่ไม่รุกมากนะ พยายามรักษา รักษาเขาเรียกว่ายังไงอะ รักษาภาพลักษณ์ตัวเองด้วย รักษาเกียรติตัวเองด้วยนะคะ ไม่ใช่แบบชอบเขาจนเราแบบ ดูคุณค่าน้อยอย่างเงี้ยก็ไม่เหมาะสมนะคะ ก็ลองดูนะคะ โอเคนะคะ ถ้าใครชอบอะไรแบบนี้นะคะ มันจะแจ้งเตือนคุณทุกครั้งที่มีคลิปดวงใหม่ๆ เพียงแค่คุณกดกระดิ่งแล้วก็กด subscribe นะคะ แล้วก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ติวกับ Trixie Oracle ด้วยค่ะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ